สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราสองหมอลงทุนจากเพจสองหมอลงทุนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในซีรี่ย์ดีๆชื่อว่า MACD สาม นาทีรู้เรื่องนะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าไปวิเคราะห์สินทรัพย์แบบคูลๆนะครับ แบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังดูจิตวิทยาศาสตร์ผ่าน indicator MACD โดยใช้แอป Trading View กันนะครับ ตอนนี้สินทรัพย์คูลๆของเราคืออะไรไปดูกันเลยนะครับ เป็นหุ้นดังใน Set Index Thailand นั่นเองนะครับ หุ้นหาดทิพย์ครับหรือตัวย่อ HTC นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องเล่าเรื่องของพื้นฐานให้ฟังก่อนนะครับ เพราะเป็น asset ที่มี back โดยหุ้นนะครับ เป็นบริษัทจริงๆนะครับผมก็คือเป็นบริษัทหาดทิพย์ มหาชนจำกัดนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆก็อาจจะเคยใช้บริการของ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนี้ เขาแล้วนะครับผมก็บริษัทหาดทิพย์นะครับเป็นบริษัทที่ผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มน้ำอัดลมนะครับโดยได้รับลิขสิทธิ์ตัวโคคาโคล่านะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโดยจำหน่ายในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้นะครับผมแล้วก็ตัว ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นของเขาก็เช่นน้ำผลไม้มินิเมดเพาพี่นะครับเครื่องดื่มอควาเรียสนะครับแล้วก็น้ำสะอาดน้ำทิพย์นั่นเองนะครับผม ก็ตัวนอกจากตัวโคคาโคล่าที่ มี license แล้วก็จะมีพวกแฟนตาสไปร์ด้วยนะครับซึ่งก็มาจากบริษัทโคคาโคล่าคอมพานีนั่นเองนะครับผมก็ ไปดูตัวรายได้กันเลยรายได้นะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับตัวกำไรลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวหนี้สิน มีการ ลดลงนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกว่า พอ เล็กๆน้อยๆนะครับผมส่วนตัว valuation นั้นก็ตัว พี อี นะครับอยู่ที่ สิบสอง เท่าก็แปล แปลแปลกันตรงๆก็ลงทุน สิบสอง ปีคืนทุนนะครับผมก็ถือว่าตึงๆนะครับไม่แรงมากนะครับ พี บี วี Book Value ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ เท่าก็แปลผลกันตรงๆง่ายๆก็ ราคานี้ซื้อได้แพงกว่าเจ้าของเจ้ามือ หนึ่งจุดแปด เท่านั่นเองนะครับก็ถือว่าตึงๆครับ valuation นี้ครับแต่จุดแข็งก็คือ ดี อี ratio ที่หนี้น้อยนะครับคือถ้าหนี้น้อยกว่าหนึ่งเนี่ยหนึ่งกว่าน้อยกว่าหนึ่งเท่านี้ถือว่าดีนะครับตัวนี้ก็ได้ ศูนย์จุดห้าสี่ เท่าเองนะครับผมนะถือว่าหนี้น้อยนะครับแล้วก็ตัวปันผลก็ให้มาดี ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับถ้าเราไปดูย้อนหลังนี่ก็ตัวนี้ก็ถือว่าปันผลดีมากครับสำหรับบริษัทหาดทิพย์เพราะว่ามีกำไรแล้วก็มี เรื่องของหนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เลยปันผลได้เต็มๆเลยนะครับผมให้มาก็มีทั้ง สี่ ห้า หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ เรียกว่าปันผลต่อเนื่องกันเลย เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลงทุนหุ้นในบริษัทที่หนี้น้อยต้องกินต้องใช้แล้วก็ปันผลดีนะครับ ก็ลองพิจารณากันดู หรือว่าถ้าอยากเจาะลึกกันลึกๆก็ไปอยู่ในกลุ่มของเราก็ได้นะครับ Facebook กลุ่มสองหมอขอลงทุนนะครับ ฟรีไม่มีเงื่อนไขนะครับ ลงทุนในหุ้นกองทุนคริปโตไปกันยาวๆเป็นเพื่อนกันนะครับ หรือว่าติดตามเราได้ที่เพจ ดับเบิลยู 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 สองหมอขอลงทุน ดอท คอม Facebook สองหมอขอลงทุน ดอท คอม มี Twitter TikTok Instagram แล้วก็ Blockdit ด้วยนะครับ หรือว่าจะไปติดตามเราช่องทางที่ YouTube หรือว่าช่องทาง Podcast ก็มีให้รับชมรับฟังกันได้นะครับอ่ะไปดูกราฟกันเลยนะครับสำหรับตัว HTC ของเรานะครับ กราฟ Time Frame มันพบว่ามีการตัดลงนะครับของตัว MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดง Signal Line ลงนะครับ แล้วก็มี Loop Correction Histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำเลยนะครับบ่งชี้ว่าเป็นขาลงที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ใน Time Frame มันภาพใหญ่เลยนะครับ ส่วน Time Frame Week พบว่ามีการตัดลงของตัว MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดง Signal Line ลงไปมี Loop Correction Histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำเช่นกันนะครับบ่งชี้ว่าก็จะมีการปรับฐานหนักพอสมควรนะครับ เป็นในทาบ Time Frame Week นะครับ ส่วนตัว Time Frame Day ภาพย่อยรายวันนะครับ เหมือนจะมีการกลับตัวขึ้นเล็กๆนะครับของตัว MACD นะครับ เส้นสีน้ำเงิน MACD line ตัดเส้น Signal Line ขึ้นไปนะครับผมตัดเส้นสีแดงขึ้นไปแล้วก็มี Histogram สีเขียวนะครับขึ้นไปแต่แท่งไม่สูงมากนะครับบ่งชี้ว่ายังมีการเป็นขาขึ้นแต่เป็นขาขึ้นที่ยังไม่แข็งแรงมากนะครับใน Time Frame Day นะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูนะครับ จะใช้ mindset ของสาย วี ไอ หรือสายเทรดนะครับ ถ้าสาย วี ไอ ก็ย่อแล้วเข้าเก็บเอาปันผลถือยาวๆนะครับในบริษัทที่มีพื้นฐานดี ถ้าเป็นสายเทรดก็เข้าออกตาม indicator นะครับ เข้าตาม indicator ก็ออกตาม indicator นั้นเข้าตาม time frame ใดก็ออกตาม time frame นั้นนะครับผมอ่ะขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ